สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับวิชาคณิตศาสตร์ ครูตามิสาอินคำค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เศษส่วน เศษแท้ เศษเกิน จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. แสดงปริมาณของสิ่งต่างๆ ด้วยเศษส่วน 2. ระบุเศษส่วนแท้ เศษเกิน เศษส่วนที่มีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน เรียกว่าเศษส่วนแท้ เศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากับหรือมากกว่าตัวส่วนเรียกว่าเศษเกิน ตัวอย่างที่ 1 แก้วตาแบ่งขนมเปี๊ยะให้ขุนใบบัวและต้นกล้าดังรูป ขุนได้เศษ4ส่วน8ก้อน ใบบัวได้เศษ3ส่วน8ก้อน ต้นกล้าได้เศษ5ส่วน8ก้อน ขุนและใบบัวได้ขนมเปี๊ยะรวมกัน เศษ4ส่วน8บวกเศษ3ส่วน8เท่ากับเศษ7ส่วน8นักเรียนลองพิจารณาดูนะคะว่าเป็นเศษส่วนแท้หรือเศษเกินค่ะ เศษแท้ค่ะ เนื่องจากตัวเศษมีค่าน้อยกว่าตัวส่วนค่ะ ตัวอย่างที่ 2 แก้วตาแบ่งขนมเปี๊ยะให้ขุนใบบัวและต้นกล้าดังรูป ขุนได้เศษ4ส่วน8ก้อน ใบบัวได้เศษ3ส่วน8ก้อน ต้นกล้าได้เศษ5ส่วน8ก้อน ต้นกล้าและใบบัวได้ขนมเปี๊ยะรวมกัน เศษ5ส่วน8บวกเศษ3ส่วน8เท่ากับเศษ8ส่วน8ค่ะ ซึ่งเท่ากับ1ก้อนนะคะ จะเป็นเศษเกินค่ะ ตัวอย่างที่ 3 แก้วตาแบ่งขนมเปี๊ยะให้ขุนใบบัวและต้นกล้าดังรูป ขุนได้เศษ4ส่วน8ก้อน ใบบัวได้เศษ3ส่วน8ก้อน ต้นกล้าได้เศษ5ส่วน8ก้อน ต้นกล้าและขุนได้ขนมเปี๊ยะรวมกัน เศษ5ส่วน8บวกเศษ4ส่วน8เท่ากับเศษ9ส่วน8ก้อนนะคะ นักเรียนพิจารณาดูว่าจะเป็นเศษส่วนแท้หรือเศษเกินคะ เศษเกินค่ะ ตัวอย่างที่ 4 น้ำทับทิม เป็นผสมน้ำทับทิมเศษ2ส่วน4เป็นเศษส่วนแท้นะคะ กับน้ำสับปะรด เศษ3ส่วน4เป็นเศษส่วนแท้ค่ะ ตัวอย่างที่ 5 น้ำทับทิม เศษ2ส่วน5รวมกับน้ำสับปะรดเศษ3ส่วน5เท่ากับเศษ5ส่วน4นักเรียนลองพิจารณานะคะ ตัวเศษมีค่ามากกว่าตัวส่วนจะเป็นเศษเกินค่ะ และเทน้ำส้มผสมไปอีก เศษ2ส่วน4เป็นเศษส่วนแท้นะคะ ตัวเศษมีค่าน้อยกว่าตัวส่วนจะเป็นเศษส่วนแท้ จะได้น้ำผลไม้รวม เศษ7ส่วน4ตัวเศษมีค่ามากกว่าตัวส่วนจะเป็นเศษเกินค่ะ ตัวอย่างที่ 6 พิจารณาเศษส่วนต่อไปนี้ เศษ3ส่วน4เศษ8ส่วน8เศษ9ส่วน8เศษ2ส่วน4เศษ5ส่วน4เศษ13ส่วน18เศษ7ส่วน8เศษ15ส่วน12เศษส่วนแท้คือเศษส่วนที่มีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน เศษเกินคือเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากับหรือมากกว่าตัวส่วน พิจารณาเศษส่วนแท้ เศษ3ส่วน4เศษ2ส่วน4เศษ13ส่วน18เศษ7ส่วน8จะสังเกตได้ว่าตัวเศษจะมีค่าน้อยกว่าตัวส่วนค่ะ เศษเกิน เศษ8ส่วน8เศษ9ส่วน8เศษ5ส่วน4เศษ15ส่วน12จะสังเกตได้ว่าตัวเศษจะมีค่าเท่ากับหรือมากกว่าตัวส่วนค่ะสำหรับงานในวันนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด 6.2 ข้อ 1 กับข้อ 2 เขียนโจทย์ลงในสมุดส่งในอัลบั้มคณิตศาสตร์ 6.2 ค่ะ สรุปบทเรียน เศษส่วนที่มีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนเรียกว่าเศษส่วนแท้ เศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากับหรือมากกว่าตัวส่วนเรียกว่าเศษเกินค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ